ไปเตะบอลดีกว่าวันอาทิตย์
เออได้ เขาเตะเขาเตะที่ไหนนะ
ซีคอนซีคอนสแควร์มันจะมีสนาม
ออน
เป็นเหมือน indoor ฟุตซอลนะ
ลงแป๊บเดียวหรอมั้งเขาดารานักแสดงอะไรไปเยอะไม่ใช่เหรอใช่ปะ
ตุ้ยอยู่ทีมทีมใครอ่ะ
ร้องเพลงด้วย
ร้องสามเพลงแล้วลงไปแค่วิ่งไม่ถึงสิบนาทีมั้ง
มีร้องเพลงใช่ กองหน้าผ้าเย็น
เออ
กองหน้าผ้าเย็น ตุ้ยถึงจะลงแป๊บเดียวขอสักลูกเถอะ
โอ้เนี่ยพี่ยังอยู่เลย
ใช่ใช่ใช่
เลย
เอาเลยค่ะพี่
ก็ไม่เอาลงจริงๆนะ
เอ้ยอัดอยู่ปะวะอัดอยู่ปะวะ
ก่อน
ก็ไปตัดเองแหละไหน
นานไป
นั่นแหละไม่เอฟแปดคนใดคนหนึ่งที่วิ่งมาแน่นอน
เออ
เหมือนกันแหละเหมือนกัน
ขนาดนี้เลยเหรอ
เข้าตัวเข้าตัวพวกพี่นะ พยายามพยายาม
เออ
เออ ไม่ไหวแล้ววิ่งไปข้างหน้ายัง เนี่ยชอบหลายคนแบบแล้วก็ทางทางซ้ายทางขวาที่เป็นแบบว่า เข้าคอคนสามารถ
แป๊บนึงนะพี่นะ
วิ่งอยู่แถวนี้แหละ
รอคนขับ
เราแบบ
พี่สิพี่รู้ว่าอยู่ไหน วิ่งอยู่แถวนี้แหละเห็นไหมพี่พูดเหมือนแม่แม่น้องเลย เดี๋ยวดูดูเดี๋ยวจะวิ่งผ่าน
ไม่เขาวิ่งเขาวิ่งตามพี่โอกันเปล่า โอวิ่งไปหาอาจารย์
อ๋อ ขึ้นหน้าตึกฝั่งนู้น
เดินลงต่อมารวมที่
ถึงวิ่งนาที นั่นเดี๋ยวไม่ทัน
ห้าปีแบบ ห้าปีกัน
ลงมาอีกหน่อย ลงมาอีกหน่อยลูก
ได้อะไร เปล่าเปล่าเขายังไม่กลับ ไม่เป็นไรหรอก
แม่แม่ โอ้โห มาอีกหนึ่งรอบ ไม่ เขาไม่ค่อยเขาไม่ค่อยเป็นเสื้อทีม เออเขาไม่ใส่เสื้อทีมกันอ่ะ จำจำกันได้เลยเหรอเนี่ย
มานี่แปลว่ารถไปเลยฮะ แต่ว่าไม่ทันพรุ่งนี้ไม่ทัน เยอะเลย เยอะเหรอ ใช่ครับรถโยนสตาร์ท โอ้พี่นี่ไม่ได้รีบเลย
อะไรอ่ะ คือไม่อารมณ์ประมาณว่าไม่เจอ แถวแถวนี้นะ ไปไป ไป
อุ้ยก็พูดดูใหญ่เลย
ไม่ทันแล้ว